สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เส้นแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ รถ รถ รถพี่ไทยบ้านนอกก็มาถึงแล้วนะคะ
นี่นะครับก็ไทยบ้านนอกเด้อกำลังแก้มัดอยู่นะครับผม ผมก็จะไปเข้าห้องน้ำนะฮะก็เดี๋ยวตั้งกล้องไว้สักครู่หนึ่งนะครับ
อ๋อ มาถึงแล้ว อ่า
รอรอก่อนรอก่อนพักก่อนพักผ่อนก่อนนะฮะนะครับใจเย็นนะครับ ขอเข้าห้องน้ำก่อน
โอ้ดีเอเพิ่นปลูกนี่
ใช่ครับทีนี้เขาเพาะเอ่อ
เงินมาคางมามั่งเลย
ไม่มาขามจากผู้ใหญ่ใจดีบ้านตรงข้าม
ของแถวนะครับ ยังไงบ้างครับผม
บ้านตรงข้ามค่ะ
บ้านตรงข้ามนะฮะ
เพิ่นเอาให้
ครับขนาด
เพิ่นเอาให้กระสอบหนึ่ง
นี่นี่
ไกลนะ ขอเข้าน้ำ
ที่ที่ขึ้นแล้วนี่
ฮะ
ที่ยังบ่ขึ้นนี่ฮะไปมาเก็บเอาก็ไปฟังต่อเด้อ
อ๋อค่ะ
อ่าแต่ว่าที่ที่ขึ้นแล้วก็ปล่อยขึ้น เห็ดหัวนะ
ค่ะ
เห็ดกระแพงหัวในการ เห็ดมะขามครับ เวลาขึ้นมา
อาร้อนครับ
ในการเลย
ตัดแต่งครับผม ตัดแต่ง
สุดยอดเลยแล้วแล้วนี่ อ่าช่วงที่ขึ้นขึ้นปล่อยไปวันนี้ที่ยังบ่ขึ้นเขาไปว่านต่อ
ครับผม
มาเก็บเอาตรงนี้ไปว่าน เพราะว่าให้ดินมันมันชุบใหม่นะ
อ๋อ
แต่ว่าที่มันขึ้นปล่อยมันขึ้นที่มันมันขึ้นแล้ว เราดิ ว่าขึ้นมันมันพอแล้ว เอาก็ดินข้างในหมดละ แล้วส่วนที่เหลือเขาจะพุท
อ่า ตอนนี้เนาะ
เดี๋ยวเราไปที่จะหน่อยก่อน
กล้องจะหมุนนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เอฟซี
เอาเอาลูกไม่มองไปไว้
เอาเอาเอาไว้พี่ก็ได้ครับครับ
เอาไว้ทางพี่ก่อนเนาะเวลาเอา
เดี๋ยวผม ครับผม เวลาผมขนไม้มาผมก็สิได้เอ็ดอยู่นี่เลย
อ๋อ
ค่ะ
เออ
ครับผม
เราต้องเอารถออกเนาะ
โอเคครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้เด็กๆของเสียครับผม
เข้าห้องน้ำ
ก็คือดีเดก็ขอบคุณพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ค่ะ
ที่มาช่วย อ่าเป็นธุระ ซุ้มเนาะครับ
เรื่อง ค่ะ
ครับผม ก็เป็นรถของพี่ไทยบ้านนอกเนาะครับผมที่มาส่งครับ
ค่ะ อืม
เดก็ขอขอบพระคุณพี่ๆยูทูบเบอร์ นะครับ
อ่าครับผม
ค่ะ
ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ดีเดจะเอาซุ้มลงเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
แต่ว่าแต่ว่า
ชาวบ้าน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 ยก <laughs> ชาวบ้าน
มา เวลานะ เวลาได้เลิกได้ยามแล้วนะครับ
ค่ะ
ได้เลิกได้ชัยแล้วเนาะ
โอเค หนูอย่าวิ่งมาแล้วลูก มาแล้ว เดี๋ยวดีก็จะมารีโนเวทที่บ้านเลยนะคะ ทีเนี้ย
เอาไว้สิ อันนี้คือได้แล้วมั้ง
เอาไป
ไหนเอ่ย
หันหันหันหน้าเขาหน่อย นี่นี่นี่เลยต้นลำไย
หืม
เลยต้นลำไย
เออนิดนึง
เลยต้นลำไยลำไย
ลำไร <laughs> เป็นลำไรเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเค
ชีวิตมีงานก็ได้การเนาะ
เอาเอาเอาอย่างสั้นบ่เพิ่น ฮะคือบอกว่าอย่างซี่ซะ นั่นแจ๋ว อืม ค่ะ
เดี๋ยวผมไปหา
คือ เฮาซ้อมแล้วพุ่นแล้วจะเอาขึ้นมา
ขันขันมันอันนั้นก็ รักเลย ครับจะมัดรักเลยก็ได้ครับแล้วแต่สะดวก ทางห้องกับชีวิตสุดยอดที่เราท่านเห็นเป็น
เข้ามาใกล้เลยครับผม อ่าใกล้เลยนะฮะ
ครับผมเดี๋ยวดีเด renovate ใหม่เนาะครับผม
รีโนเวทนะครับ
ลุง
ครับผม
พี่ให้ไม่ต้องเราเอาอย่างมา เอามาค้ำไหมวะพี่ นะไอเนี่ยค้ำให้แล้ว
เอาครับไทยบ้านนอกเอาไม้นะ
อันนี้คือแนวค้ำเรานะครับ
ฮะ เอาไม้มาค้ำก่อนนะ
อ่าโอเคเลยโอเค
อ่ากันโยกโอ้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆนะครับขอบคุณครับ
ครับผมโอ้โห เอาดี
เยี่ยม ฮะ
ครับผม
ๆจะขายอะไรบอก เอฟ ซี หน่อยนี่เร็ว
อันนี้
ถึงเรายังไม่เปิดแล้วก็ขายได้
อ่าซุ้มยาดองครับอ๋อไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ครับผม
อันนี้ดีเดย์จะมาทำ
เออ
ทำใหม่ก่อนเนาะครับผมแล้วค่อยดูว่าจะเป็นอะไรเนาะครับ
ทำใหม่นะ
ค่ะ
แล้วก็ดีเดย์มีโครงการที่จะดอกดาวเรืองที่ดีเดย์เคย
ว้า
ดาวเรืองดาว
พูด
ค่ะ
เรืองนะ
ไว้เนาะครับผมตอนนี้ออกหกต้นครับ
เออ หกต้นแล้วนะครับ
ครับผมเดี๋ยวจะไปซื้อเมล็ดมาเพาะใหม่ครับ
สามสามถุง
อ่าโอเค
ผม แล้วก็มีร้านต้มเส้นนะครับ
ค่ะ
ต้มเส้น
ต้มเส้นคือดีเดย์รอโต๊ะตอนนี้
อ่า
แต่
รอโต๊ะอยู่ครับผม
เออ
แต่ถ้า
ยังไม่มีโต๊ะแต่ถ้า
แต่ถ้า เอฟซี
เอฟ ซี ท่านไหนจะไปทำ
อุ้มหน่อยได้ไหม
อ่าโรงทานเนาะ
ลุงอุ้มหน่อย
อ่าลงทานลงทาน
เพิ่นเออโรงทานเนาะ
ลุงอุ้มหน่อยเอ
อ่าลงทาน
สั่งมาสั่งมาดีเดย์ก็
อ
ใช่
ทำให้ได้นะครับ
โอ้ย อ๋อ
ค่ะ
คือเอาไปส่งให้ได้
ดาวดาวดาวทั้งฟ้าผม
เอาไปส่งให้ได้นะครับ
ครับผม
ค่ะ
จับเอาทั้งจับอะไรบ่ดิ
โอเคครับ
ถึงแม้ว่าจะยังไม่เปิดร้านในเร็วๆนี้แต่ว่า
อ่า ให้ลุงอุ้มด้วย
ครับผมใช่ครับ
สามารถสั่งให้เราก็ทำได้นะครับเพราะว่า
ครับใช่ครับ
เคยทำแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
คุณพ่อ
ครับผม
ค่ะ
ที่คุณพ่ออยู่
อ่า
แล้วแล้ว
ไหนพ่ออยู่
ก็มี ขอบคุณ เอฟ ซีที่
ค่ะ
ไหนคุณแม่ที่แม่มึงเนาะ
สิงคโปร์
สิงคโปร์เนาะครับ
สั่งมาแล้วค่ะ
สั่งมาแล้วหนึ่ง
หนึ่งหม้อ
หนึ่งหม้อครับผม
อ่าหนึ่งหม้อแล้วใช่ไหมแล้ว
ครับจะไป
ให้ยาให้ยาอาชิ
ที่ไหน
ลงที่อ่านายาอาชิ
วันศุกร์ วันศุกร์
นาย่าอาชิ
อายาอาชิ
ค่ะ
ครับผม
ไปในนาเลยเหรอ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ้าวไปในนาซะด้วยโอ
ไปที่นา
ค่ะ
้ย
ไปนายาอาชิครับผมเพิ่นเพิ่นสิไปโลกาหรือไปดำน้านี่ล่ะ
สั่งมาแล้ว
อ่ะลงแขกนะครับลงแขก
ครับผม
<laughs>
เออ
ก็ ครับผมจะไปส่งย่าอาชิครับผม
วันที่เท่าไหร่ครับ
ที่นาวันศุกร์ครับผม
วันศุกร์ที่อะไรอ่ะ
วันศุกร์เนี้ย
อีกกี่วันครับผม
วันนี้
วันนี้วันพุธอ่ะศุกร์
อีกสองวันนะครับ
ค่ะ
มีเวลาเตรียมตัวเยอะไหมครับ
ทันค่ะทันทัน
ทันครับ
ทันนะครับผม
ค่ะ
ครับผม
ก็รอบนี้ก็
เวลาเต็มตัว
เมื่อเมื่อนี้วันอย่าง
จะเพิ่มอะไรบ้างครับ
อีกสองวัน
พุธ
พุธ
จะเพิ่มอะไรบ้าง
จะเพิ่มอะไรบ้างพี่ยังไงครับ
อ่ารอบที่แล้วก็คือเหมือนอ่าเครื่องปรุงยังไม่ครบหรือเปล่าครบไหม
ครบ
คราวที่แล้วเส้นเส้นไม่โอเค
ครับแต่มัน เราไม่ได้เส้นตรงสเปคครับผม
อ้าว
ค่ะ
แค่นั้น
นี่ไงที่กำลังบอกว่าเส้นจะเปลี่ยนใหม่ไหม
ครับผมเปลี่ยนครับผม
เปลี่ยนค่ะ
อ่านะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเส้นมันยังไม่เหนียวนุ่มใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ค่ะ
อืม
มันจะเป็นนอนๆเนาะครับ
อ่อนๆเนาะ
มันเหมือนเราแกงเส้นอะไรสักอย่างนี่แหละครับผม
อ๋อแกงเส้นนะ
ครับพอเอาไปแล้ว
<laughs>
ใส่แป๊บเดียวเอง แล้วก็มันก็อืดนะ
คือรอบนี้อ่ะจะเป็นรอบอ่าเส้นอ่ะที่มันจะแก้ตัวเนาะให้มันแบบรสชาติแบบไหน
ครับผม ครับผมโอเคครับ ถ้าสมมุติว่าเส้นเรา
อ่า
ได้สเปคตามที่เราต้องการนะครับ มันก็จะ
ครับผม
เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยครับผม เพราะว่าเราใช้สูตรเดียวกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เดียวกัน
มีมีส้มตำน้ำอยู่อ่ะ
เส้นมันจะนุ่มเนาะ
ยังค่ะ
ยังครับ
ส้มตำเหรอครับ
ส้มตำก็เฮ็ดครกเฮ็ด
ส้มตำ ส้มตำต้อง
เฮ็ดเป็นอันนั้นไว้เพื่ออยากกินก็ตามกินสินะ
จ้า
อ่า
ครับผมได้ได้ข่าวว่าแมงทับพลูจะมาขายลาบก้อยด้วยใช่ไหมครับ
แมงทับพลู
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ อันนี้แมงทับพลูบอกว่าประมาณสิ้นเดือนจะเข้ามาครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะยังไงนะ
อ่า
ค่ะ
ก็คือเขาเขามีฝีมือทางทำอาหารใช่ไหม
ครับผม แมงทับพลูเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับผม แมงทับพลูอ่าชอบตำส้มครับ
อ่า อ่าตามส้มแล้วมีอ่าอาหารอีสานอะไรอีกบ้าง
ตำส้ม แล้วก็น่าจะเป็นลาบก้อยครับผม
ลาบก้อยเนาะก็ขายคู่กับต้มเส้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าก็เลยอ่าดีเดย์ก็เป็นแบบผู้นำในการค้าขายนะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวก็จะมีรายการอื่นๆตามมาเนาะ
ค่ะ
ครับผม ใช่ครับ
อ่า
ถึงร้านเราเรายังไม่เสร็จเราก็เอ่อ
อ่า
สามารถ
ครับผมสามารถ ส่งได้ครับทำทำได้
ทำได้ ค่ะทำได้
ก็คือว่ารอบที่สองนี่คือจะไปนาย่าชิใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยอดนะครับ อ่า
สุดยอดสุดยอด
แขกที่มาดำนากันก็อิ่มท้องกันนะครับ
ย่าอาชี
ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวจะเราจะไปตามเนาะ
ฮะไปตาม
เออ
ต้องตามนะ
<laughs>
เออเราต้องตาม
ตามไปชิมเลยนะคะ
อ่าต้องตามต้องตาม
นี่
อ่ะไทยบ้านนอกมากับดีเดย์หน่อยครับผมนะฮะอ่าไทยบ้านนอกนะครับดีเดย์จะบอกอะไรไทยบ้านนอกบ้างครับผม
อ่า
ก็อ่าดีเดย์ขอบคุณ
ไอ้ไส้
อ่า
อ่าพี่ไทยบ้านนอกนะครับ
เนาะ
ที่เป็นธุระอ่า
ค่ะ
ครับผมด้วยความยินดีครับ
แกแกสุ่มมาให้เนาะครับ
เมียน
แมน
ครับผม
<laughs>
ครับ
สุดยอดเลยเยี่ยม
เยี่ยม
คือดีๆเขามีความอัน
อ่า
มุ่งมั่นตั้งใจอยู่แล้ว แล้วก็
ครับผม
มีฝีมือเกี่ยวกับเรื่อง อ่าการทำมันทำนี่อยู่แล้วมีปัญหาอันนี้
ค่ะ
ครับ
ก็คือ ปรับปรุงอีกนิดหน่อยก็ถือว่าใช้ได้เลย
ครับผม เดี๋ยวผมซื้อสกรู
ค่ะ
ครับคลิปนี้ก็
มายิงเลย
ครับผม
เท่านี้ก่อนนะครับ
เยี่ยมเลย อย่างไรก็แล้วแต่เนาะให้ดีๆพร้อมด้วย
สวัสดีครับ
อืม
ภรรยาสุดที่รักลูกน้อยนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องอะไรเอ่ย
น้องมุกตาครับ
น้องอะไรเอ่ย
น้อง
สวัสดีค่ะยัง
มุกตา
มุกตา
ลูก สวัสดีค่ะยังคะ
ครับผม
มุกตา
นั่นแหละ
ตา
สวัสดีค่ะแล้วลูก
ก็ขอให้
เอาเว้ย
<laughs>
อายกล้อง
เติบโตเร็วๆนะลูกเด้อ
อายกล้องนะ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ปุ้มเลยนะครับอ่านะครับ
นี่
นะครับ
อ่าไม่ร้องด้วย
นี่ไม่ร้องได้เก่งยังเ
อ่าไทยบ้านนอกเด็กไม่ร้องครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดี
ลย
ผ่าน
ครับ
นะฮะผ่านเลยอย่างเงี้ย
ครับผม ลื่
ผ่านเลย
อ่า
นลื่น ลื่น
<laughs> ค่ะ
อ่า
อุ้ยโอ้
อ่ะอย่างไรก็แล้วแต่เนาะขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างทุกประการ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ครับ
ทั้งในในส่วนของหน้าที่การงานของการค้าการขาย
อ่า
ค่ะ
การประกอบอาชีพรวมถึงในอ่ายูทูบเบอร์
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าช่องของดีเดที่ดำเนินการมาก็เยี่ยมนะ นะครับผมถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในระยะเวลา ประมาณเดือนเศษๆเนาะก็เริ่มจะเข้าหนึ่งเดือนเนาะตั้งแต่ตอนมาแรกๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีใจน้ำนะครับที่ อ่ามีการลาดพื้นบ้านอะไรต่างๆ พร้อมทั้งได้ปรับปรุง
ค่ะ
นะครับซึ่งมามือแรกนะก็
ครับผม
<laughs>
พากันเฮ็ดอยู่เนาะเพราะว่าหลังคามีอย่างมันก็หัวก็ขาดไป
ค่ะ ค่ะแม่น
ครับผมแม่
แล้วก็ตอนนั้นก็เป็นป่าโซนนี้
<chuckles>
อ่าดีเดมากับมีโอ้มีสวนหลังบ้านนำในหะเนาะเนี่ย ครับผม
ค่ะแม่นค่ะ
เออมีสวนผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ
ก็ไทยไทยบ้าน
รั้วรั้ว
ก็ปลูกมะขามมะขาม
นอกจะเป็นคนรู้นะว่าตั้งแต่แรกที่เข้ามากับผมสภาพเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
<laughs>
ก็ตอนแรกๆเนาะก็อยู่กับแม่กับพี่แต่เก่าก็นอนอยู่นี่พักอยู่นี่
อ่า ใช่ครับ เออ
ค่ะ
ก็มีแต่ชั้นบนชั้นล่างก็เป็นฝุ่นเป็นอย่างเนาะ
ครับมีญี่ปุ่น
สังกะสสังสีแต่ว่าเออเมื่อน้องดีเดย์ครับทางครอบครัวภรรยานี่มาอยู่แล้วก็เออมีการพัฒนาปรับปรุงก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผมเป็นครอบเป็นครัวดูแล้วเป็นบ้านแล้วก็ดีใจนำทางพี่นกนะ
ค่ะ
พี่
ค่ะ
ที่มีน้องดีเดย์กับนี่มาดูแล
นกพี่นก นะฮะพี่นก
พู้นน่ะ
บ้านให้ถือว่าสุดยอดเลย
เข้ามาแล้วนะฮะ
ๆพู้นน่ะ
นะครับผม
นี่คือพี่นกนะครับเป็นเจ้าของ
พอเลย
อันนี้เป็นเจ้าของบ้านนะครับ
บ้านนะครับ
นี่คือเจ้าของ
อ่าเปิด
ครับ
บ้านนะครับผม
ตัวเจ้าของบ้านนะครับ
<laughs>
อันนี้ก็ถือว่าเพิ่นสุดยอดนะนก
อ่า
ค่ะ
เฮา
อ่าพี่นกก็เป็นยูทูบเบอร์
แม่น
เป็นเจ้าของ
ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
บ้านเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะ
อ่า
ค่
ครับผม
ตอนนี้ได้รับทีแล้ว
ะ
ได้รับพินแล้วโอ้
ได้รับพินแล้วไหมหรอโอ้ยดีใจนะ
โอ
ตบมื
้สุด
ดีใจนะ
อครับ
ยอด
เอ
ตบมือลูกนะ ตบมือเลยนะ <chuckles>
้ ดีเด
สุดยอด
ได้ข่าวดีเนาะ
ดูพี่บ่าวนกเป็นตัวอย่างนะครับพี่บ่าวนกมีความอดทนในการทำ
ได้ข่าวดีแล้วรับพินแล้ว
YouTube จนได้พิน นี
ครับผม่
อืม
ถือว่าสุดยอดนะครับนี่
นะครับเดี๋ยวพี่บ่าวนกกำลังทำอะไรได้นะครับ
นะ
ค่ะ
เออครับ
ในระยะเวลาที่อันนั้นก็คือ ความมุ่งมั่นเนาะมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำก็ค่อยเพียงค่อยไปนะครับ
ใช่ ความมุ่งมั่น
ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเอาขอบคุณหลายๆนะครับ
ค่ะ
ผมทุกท่านครับผม
อ่า
ขอบคุณค่
ครับ เพราะ
ครับ
ะ
ว่าเราต้องมีภารกิจต่อ
ผม
ค่ะ
ไปอีกนะครับ ผมครับ
อ่าโอเค
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณพี่ไทยบ้านนอกนะครับ
ขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง
ค่ะ
ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับ
ค่
ครับ
ผม
ผมครับ
ะ
ขอบคุณ
ที่มาช่วยดี
ผม
พี่ขอบคุณทางคุณพน้ำนะครับ
เดย์เนาะครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่
ขอบคุณ พี่ พี่นัท
อ่าเพชรนะครับ
ค่ะ
ครับผม
พี่เพชรกับพี่นัทเนาะก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับผมที่ให้ซุ้มอ่าหลังนี้มาเนาะครับผม
พี่เพชรพี่เพชร
ค่ะ
ดีเดย์ก็จะทำให้สวย
<chuckles>
ครับผม
อันนี้อันนี้แมงแมงขอได้ไหมครับ
ให้ให้สวยเท่าที่
แม่ง <chuckles>
แมงแมงขอได้ไหม
ครับผม
ขอ
แมง
ขอ
ยังไง
แมงจะกินไม้ฮะ
อ๋อไม่กินไม้ครับผม
<laughs> โอ๊ย
ครับผม ดีเดย์ก็จะทำใหม่ให้สวย
โอเค
สมกับพี่ให้มาเนาะครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับโอเคครับดีเดย์ก็ขอขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับผมผมครับ
ครับ